สบายดีพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งหัวเบิ่งสภาพหัว ทุกคนทางมานะแดดฮ้อนอ้าวแฮงนี่เบิ่งหน้าตาก็ฮู้มื้อนี้มาเลาะตลาดกับเจ๊ดีมนะจ๊ะเลาะตลาดแลงเนาะทุกคนสิพามาชมบรรยากาศ มาเลาะซื้อดอกบ่มีเงินซื้อ <laughs> เอามันสายเลาะอากาศร้อนอบอ้าวทุกคนเลยแดดใหม่ๆเลยอยู่บนตลาดมาเบิ่งเขาเจ้าขายปลาขายกบ
แต่ลูกเขาบ่ได้เลี้ยงธรรมชาติ
นะ กบแมงดา
ตัวแม่ไข่เขาจะต้มไข่
เกลือ มีจิโปมพร้อมทุกคนหมักถั่วลำไยหมักเขียบ
บ่
มะเขือเนาะอันนี้หน่อไม้ส้มเนาะทุกคนเห็นปะ
เขือ คือกันแหละ
ไปซื้อนะซื้อปลามาให้แม่ก่อน <laughs> เพราะว่ากินแต่ปลาเฉยๆเนาะปลานิ่นเหรอ
มันบ่ทันอยากว่าสิ
คันบ่ฮู้กัน คั่วแม่งแข็งเด้อทุกคนอยู่ซื้อแล้วไอออนสร้างเพียงต่อ
จังหนองว่า
คนหลายๆเนาะทุกคนไปผู้ไว้ซื้อเพียงใหม่อีแม่ปักอะไรอยู่ทุกคนรอไปก่อนเนาะซื้อเสื้ออิงบ่
ไม่อยากซื้อนะ
เรียกไปจับ
ให้ซื้อเสื้อไป ซื้อเท่าไหร่เนี่ย พันแหละ
ซื้อเท่าใดเนี่ยซื้อ50เดียวละเบิ่งก่อนนะตลาดก็เจ้าขายเขาของนะทุกคนนี่ค่ะ
เนี่ยแต่จะไปซื้อน้ำเก็บให้บ่กู
นางเข็มอายุเป็นมัดเด้
จ้ะ เออเป็นมา
จ้ะมัดเท่าใดนางเข็ม
60,000 เท่าไหร่เนาะ ทำมาเช่าหาทางไปเลย
3,000เจ้าหาอ่ะสามมัด
นั่งนี่มันหนาพอแล้วเคยซื้อนะ
เอออยู่
ไม่เคยจะให้ หนังเค็ม อันนี้หนังกล้วยบ่อันนี้หนังงัวบ่คือว่าหนังกล้วยคือเดียว
นั่ง
กล้วยคือกันแต่ว่าหนัง
เฮ็ดเส้นน้อย
เออ ตอนนี้มันหนังหนา
อันนี้ของฝาก
เออ ตามมัดเศร้าหากัน
ไข่เป็ดหรือไข่
ไข่เป็ดเออ
คนร้ายนะทุกคนมัน
หาว่าเหรอ โดยเอาจักทงล่ะ
ผัดหมี่เนาะก็จะเอาเส้นเพอมาขาย
แม่
สายเส้นก็มาได้นางเข็มกับเส้นหมี่แล้วเด้อทุกคน
ใจ
ไปกินได้เด้อมีหมักกอพร้อมนะทุกคนค่ะ ອັນນີ້ຄືກ້ອຍເນາະທຸກຄົນ.
ไปกี้เฮาไปหากล้วยมาขาย
หาก้อยมาขายบ่คะน่ะ โอ้ เขาเจ้าขายเครื่องเลยบ่ คนคือหลายแท้บ่นี่ มีข้าวจี่พร้อมนะทุกคน ข้าวจี่เป่า บ้านสะแหล่ข้าวจี่ ฝั่งไทยอาจสิเอิ้นข้าวหนมปัง โอ้ คนหลายเว้ยนี่ โซนนี้ขายส้มผักแล้วก็น้ำหวานเนาะ
เฮาอยากแลเฮาอยากขายของ
มีส้มพร้อมนะคะ
อันนี้ใส่ยัง
ซื้อขนม
เออใส่ถั่วเหลืองในขายเด้อ
เขาเจ้าเอิ้นขนมหยังเกาะ
เอา 5,000
เรียกเขาเจ้าเอิ้นขนมหยัง เอิ้นขนมกะหรี่ปั๊บบ่
กะหรี่ปั๊บเอาถั่วเหลืองเด้อเอาเข้มเจ้าชื่อเนาะ
มี โดนัทพร้อมเนาะทุกคน
เออ กล่องสีแดงน่ะแม่น
ขาไก่
โย่ข้อยเลยว่าคือจืด
ให้ดีมซื้อขนมกะหรี่ปั๊บ
เอาใส่ถั่วเหลืองเนาะมักใส่ถั่วเหลือง
หน่อไม้เรือนกันก็มีได้เดียวคำตัวอยากกิน
อยากกินมื้อนั้น
ซื้อน้ำยานางมา น้ำข่านะทุกคน
กล่องเท่าไหร่
เห็ดปวก ซูชิ
ข้าวปานสั่ง
ปานสั่งบ่ซูชิ
มันคือเดียวมันกูกล่องบ่เนี่ย
เออ คือเดียวกัน
บ่คือตัวนี้บ่มีอันนั้น
เลือกเอาเดียว
มันต่างกันบ่
ปานสั่งซูชิ
ข้าวปานสั่ง
กล่องหนึ่ง 12,000 กีบนะทุกคน
ตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้
เออ
กับตัวนี้มีปูอัด
เอาตัวนั้นเลยจ้ะเอาแล้วบ่ปานอยากกินโอ้ยปานญี่ปุ่นน่ะอยากกินซูซอส
<laughs>
ข้อยกินข้าวเหนียวแล้ว
ปานคนญี่ปุ่น
ข้อยบอกว่าเอาปั่นข้าวเหนียวใส่
โตก็ซื้ออันข้าวเหนียวกับสาหร่ายมาห่อให้มันน่ะเดียว หม่ำเลยทุกคน เออ ซื้อเดี๋ยวซื้อหอยบ่
ถ้าสิกินมื้ออันนี้เด้อจักเลยสิ
ในเรือนก็มีอยู่บ่ซื้อไว้ให้แม่ยังอยู่ หรือว่าตัวสิเอา <laughs> ยืมเบิ่งก็ได้บ่
กินเบิ่งเขาเจ้าก่อนไปจังแนวชิม
ไปเลาะเบิ่งก่อน อยากได้ก็โง่มาเอาใหม่ มีส้มปลาพร้อมนะทุกคน
เอาบ่
ซี้นแห้ง
ขาว
แล้วก็ปูเนาะทุกคน มีพวกหม่ำพวกอั่วเนาะ
มัน
เรียมซื้อน้ำเต้าหู้มาให้แม่
เออ
อันน้ำหวานบ่ว่าหรืออันน้ำเต้าหู้ไว้ล่ะ เอาน้ำหวานก็ได้ อันน้ำหวานเป็นสูตร
มันหมอได้เจียนหวานเนี่ยเนาะ
มันมักกินน้ำหวานบ่
น้ำหวานให้แน่อืมตัวรวมบ่มีบ่
ซื้อน้ำหวานมาให้แม่ยายปอก่อนทุกคน
ตัวรวมนะ
อันนี้ตัวรวมเป็นสูตรเด้สิ
จ้ะ มันจะเป็นสูตร
เอาสูตรหนึ่งเด้อของกันให้เลย
มันจะเป็นสูตรเด้อ จะเอาเป็นสูตรบ่น่ะ
เอาสูตรหนึ่ง
เอาเป็นสูตรได้สูตรหนึ่ง
ยังซื้อ10,000คือเก่าอยู่บ่หรือใด
15 เลือกบ่ ต้องค่ะ
หวานสาลี่ของสะเดม
สาลี่กับอันนี้
มีเต้าหู้พร้อมเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้
เต้าด้วยกันเต้าหู้หน้าดำ
งาดำ
เต้าหู้งาดำเต้าหู้เกลือ
เต้าหู้ถั่วเต้าหู้งาดำ
หายใจบ่ออก
ฮ้อนบ่ ฮ้อนคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวได้ไหนของเราเอาใส่น้ำใส่น้ำกันบ่
ฮะบ่อันนี้แยกเดี๋ยวข่อยนะ นี่กับน้ำเต้าหู้
ก่อนถุง
อ๋อ
ตัวนี้ของใคร
อันนี้ของเรา
ของน้องข่อย
อันนั้นของเพิ่น
อ่ะให้น้องหายใจกัน
อ่า นี่ ได้มื้อให้มีป๊อกสุดหนึ่งเนาะทุกคนสดีมันซื้อเต้าหู้กับน้ำหวานเมื่อเพื่อสะออน
เต้าหู้
ไป
คือการไปตู่จะมากินละ ไข่
ได้แล้ว
ค้างกันทอดกันพันไหน
เลาะต่อไปเนาะทุกคน ก็ขนมเดี๋ยวนี้ก็จะเอิ้นได้เด้ หน่อไม้ต้มก็มีเด้อทุกคนทางนี้ก็จะขาย บอกปลา เนาะ เห็ดปวกก็มีเนาะ เห็ดปวก มีหมักลิ้นปลาพร้อมเนาะหรือว่าลิ้นไม้ แล้วก็กุ้งเต้นเนาะทุกคน จ้ะ อาหารสำเร็จรูปก็มีเด้อจ้ะ ลาบปลา ลาบเหนียวบ่เขาจะเอิ้นคนไทย
ยังมาหอนอยู่
ซื้อไปเอาซื้อปลานิลให้อีแม่น่ะเดม
มันนี่
อ่า เดี๋ยวมีกบพร้อมเด้อ เนาะ โอ้ อืม
แม่เดี๋ยวเขาเผาละเอียด
เขาจะบ่เมา
ปลาไหล
ทานตรง
เฮ็ดสะข้ามจ้ะ
กูก็ยอมอยู่ใช้ไม่ส่งก็จะได้เป็นโทษเนาะ
ยินไป เฮ็ดปัวทุกคนแม่นดอกตุ้มฟู
ที่หล่อ
อ่ะ ຄົນຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ ແມ່
คน
ຄົນຫຼາຍເນາະ. ເຮັດເບິ່ງ ຂຽດ
วันนี้ซื้อน้ำกินว่าแบบนี้
ຊື້ນ້ຳແລ້ວ
เบิ่งกันได้ข้อหนึ่ง เอาอัน
ຫິວນ້ຳທຸກຄົນ ພາກັນຊື້ເປັບຊີກິນ ກິນແນວແຊບซ่า
สิเป็นเรื่องบ่อยเติมนะ
ຄໍຈົນແຫ້ງເລີຍເນຍ
ฮ้อนแห้ง
ຮ້ອນ ແຮງເລີຍ
ไป
ເຫື່ອຫຼັ່ງເຫື່ອໄຫຼ ໄຄຍ້ອຍ
ฮ้อนเด้ สภาพผม
ເບິ່ງຫົວ ເບິ່ງຫົວກັນແດ່ ຄົນຫຼາຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າເອົາຜັກມາຂາຍ
ยามฮ้อนนะคายน้ำดี
ຍາມຮ້ອນຂາຍນ້ຳດີ
แต่ว่าก็มีหลายหาดเนาะ มันก็ดูแบบนึง
ທຸກຄົນເບິ່ງສະພາບຫົວ ເລາະຕໍ່ໄປ ຍ່າງກ່ອນ ເລາະຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ ສາວແຫຼຊິໄປຊື້ປາມາໃຫ້ແມ່ປອກກ່ອນ ມາພີ່ເດ ພີ່ເດມາຊື້ປາ ປາແນ່ໂລໜຶ່ງ
โลเท่าไหร่
ຂົ້ວ ກ້ອຍເດ້ ດີມລະວັງມັນດີ້ນໃສ່ດີ
27
ก้อยบ่
ຕົວເອົາຢູ່ບໍ່ ຊື້ເມືອ ຊື້ເມືອຈັກເຂົາເປື່ອແລ້ວໄປຈັກກິນແຕ່ປາ
ใช่สิซื้อเก็บเมื่อเนาะ
ເອີ
ของกินก็เมื่อยอัน
ດີມາເວົ້າກັນ ແມ່ຄ້າຄົວຊື້ປາມາໃຫ້ແມ່ປອກເນາະທຸກຄົນ
ซื้อปลาหมึกมาผัดกะเพรา
ຂົ້ວກ້ອຍ ຈະໄປຊື້ປາໝຶກໄດ້ເມືອຜັດ ຈະເຮັດເມນູໃໝ່ໃຫ້ເຂົາກິນ ສ່ວນໃຫຍ່ ເຂົາມັກກິນ ກ້ອຍກິນອັນນີ້ ຊື້ອີພໍ
เฮ็ดเมนู แม่ค้าเขาเจ้าเซียน
ແລ້ວ ກໍ
คันเฮาคั่วก็เยอะ
ห่าน่ะ ເປັນຊົ່ວໂມງກວ່າຊິຖູໄດ້
อู้ถูก มีดผู้ค้าสิ
ໂລໜຶ່ງ 27,000 ກີບເນາະທຸກຄົນ ຊື້ປາມາໃຫ້ເມຍປອກກ້ອຍສູ່ພໍ່ໃຫຍ່ເບິ່ງກວາງກິນກ່ອນ ຫິວເປັນຫິວແລ້ວກໍດີ
เดี๋ยวหอนนะเดี๋ยว
<laughs> ມາພີ່ຊິຖືນຳ
อ่ะระวังขาดน่ะ
ໄປ
มันเบิ่งก่อนเด้อ
ສະດີກໍຊິຊື້ກັນເນາະທຸກຄົນ
น้อยก็เอา 20,000ก็
ກຸ້ງ ມີແຕ່
สดเลยคนงามๆสดใส
เอา
ก็เลยเอาปลามาสู่แม่ใหญ่ป๊อกกิน เพราะว่ามื้อนี้จัมโบ้เพิ่นซื้อหอยคางมาสู่แม่ใหญ่ป๊อกกินเนาะมื้อนี้ แม่ใหญ่ป๊อกกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
ของเราเอ้ย
จะเป็นในสุขภาพอ่อนเพลียเพิ่น
เอามุกมาใส่ถุงแนวมุก ใส่ถุงให้แน่ แน่ แต่
ตอนนี้เพิ่นยังเหลือหอย โลเท่าใดเดียมกุ้งงามอยู่นะ
โลแสน 110,000บ่แล้วอ่ะ
แม่นล่ะ
สดอยู่แล้วทุกคน เมื่อพัดสู่ปานบ่ปานมากินพัดปาน
เบิ่งหน่อเครื่องโล อันนี้ก็เอาออก
ครึ่งโลบ่
อันนั้นเราหาสิหาได้
เป็น
พอดีมาซื้อครึ่งโลเนาะทุกคนเมื่อพัดกินแลง
55 90
ปลาหมึกตกเอาเดียว
เออปลาหมึก
เออ
ปลาหมึกเครื่อง
ปลาหมึกครึ่งโลกุ้งครึ่งโล พอดีมันซื้อ
เออมา 35 35
เลี้ยว คนหลายเนาะยัวเยียแหน่จักหน่อยทุกคนนะเสียงบ่ได้เสียงแสลเว้าก็สิเบาแหน่เนาะ ทุกคนคอมเมนต์บอกเด้อว่าได้ยินอยู่บ่คลิปแสลบางคนว่าบ่ได้ยินเสียง
ซื้อแนวละเครื่อง
ซื้อแนวละครึ่ง
ซื้อแนวละ
นี่ค่ะ
355 กับ 35 90
ฮ้อน ฮ้อนแฮงตอนนี้ ไป
ขอบคุณมากก่อน
ฮะ เอากุ้ง <laughs> ซื้อแล้วสิบ่เอากุ้งบ่เมือเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เขาเจ้าใส่น้ำก้อนให้เนาะ เดี๋ยวเมือฮอดบ้าน ซื้อแล้วบัดว่าสิบ่เอากุ้ง สิได้มาถ้าเอากุ้งก่อน
เราเพิ่มอีกบ่ปลาหมึก
มาผัดสู่ปานพ่อ ทุกคน ทางนี้มีไก่อบนะ มาแต่ใดผักหอม
2,000 3,000
เอาให้แหน่ 5,000 ซื้อผักหอมเมือให้แม่ป๊อกใส่ก้อยปลาเนาะทุกคน <laughs> ได้เครื่องครบแล้วเมื่อเนาะทุกคน หอบอีมะนุ่งพุ่งเผือ
งูแล้วนักเรียนนักก่อน
ไป เป็นได หนักบ่เอ้าแมงดาได้น่ะ ไปทุกคนออกเมื่อเนาะ มาเบิ่งกัน ว่าเราสิได้อิหยังแหน่มาเบิ่งอยู่เรือน
ตัวที่เขาตังให้บัดเนี่ย
เอาตังก่อนเอามันนะ เอาไปซื้อน้ำได้บ่
พี่น้องมันนักน้ำก้อนอันน้ำแข็งก็เจ้าก็ให้ใส่น้ำอันนี้น้ำก้อน
ฮ้อน ใส่กุ้งเด้เจ้าตั้งน้ำก่อนยังใส่กุ้ง
ทั้งน้ำหวานน้ำอันนี้ กินน้ำก็ได้บัดเนี่ย
กินน้ำก่อนนะ
เสือเนี่ยก็สองตัว
ฮ้อนแฮง เหือเบิ่งเหือ อันนี้ของสแลได้ หนังเค็มน้ำหวานนำมาฝากให้ยายป๊อกแล้วก็ป้าเมื่อก่อยกินแลงเนาะทุกคน พัสดีเพิ่นได้น้ำหวานมาให้สะอ่อนพร้อมซูชิมาให้บ่าวปานทองแล้วก็กุ้งกับปลาหมึกนำมาผัดสู่เพิ่นกินแลง
เนี่ยละเครื่อง บ่มีเงินซื้อ
ซื้อแนวละครึ่งโล
บ่มีเงินซื้อโลนึง
ตามงบ ตามงบอะไรทุกคน
อันนี้น้ำหวานกับนักน้ำก้อน กุ้งกับปลาหมึกกับนักน้ำก้อนน้องข่อยอยากเป็นญี่ปุ่น
ปานทองเป็นคนญี่ปุ่นนะมากินซูชิ ไปทุกคน ออกเมื่อ รอ เขาเจ้าค่ะเนาะทุกคนก็เจ้าค่ะ เดี๋ยวมาพอกันที่เพื่อนอีกเทื่อเนาะทุกคน พี่น้อง ไอ้หนุ่ม ปานไซละหมักเล็บแมวมาหอดเทื่ออะไรเด้อตอนนี้นะ เบิ่งเครื่องของของสดีมา
ไม่ได้กินถึงได้อยากเนาะ
น้ำหวานกันตอนนั้น
มันนักน้ำก้อนแม่น้ำหวานก็จะไว้ใส่น้ำก้อน
นักแต่น้ำกอด
ตะแลพันไดก้อยปลา
ปลามากอย
กินก้อยน้ำก้อน
มีน้ำหวานเอาไหมไข่เอาไหมซูชิซูเซอร์เจ้านะ
ไปเดี๋ยวมาหา
ของผากดีมแล่นไปซื้อหาอยู่เมืองบ่ได้ดีมันเห็น
นะ ปัดแลน้องบอกข้างคอมเนี่ย
เอาไปขนมกะหรี่ปั๊บห้อยดีมกับแม่นกับมี หนังของพ่อใหญ่บุญกวมอันนั้นใส่กระตารถ <laughs> เอาใส่กระตารถ
เนี่ยเรียกเฮียน่ะ
นี่เนาะทุกคนมาหอเทื่อแล้วเครื่องของหักมีซ้ำนี่มันบ่ได้หลายดอกมันหนักน้ำก้อนซื่อๆก็จะเพิ่มน้ำก้อนให้เรา
เออ โหเนี่ยพี่น้องนะดำตะเลียงเหลืองเหลืองในเสือเนี่ยมันเป็นน้ำเสือนี่ละ
นี่ มันหอนมันเอาอบผิวใส่ซองโตได้สอนนะมึง
แดดแล้วเนี่ย เอาน้ำกะลีเลยเทียน่ะ
ขนมอีดีมสิเฮียเออ
น้ำกะ
ถือเอาทำไมสิเฮียน่ะ ฮอดเทือนแล้วเด้อตอนนี้นะ ถ้าได้เครื่องได้ของครบแล้วเนาะมาฮอดเทือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วซะแหละก็สิได้จบคลิปเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซะแหละเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบาย <laughs> สวัสดี